ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ กรี๊ดสนั่น3ราศีกลางกันยานี้จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ โชคเข้าข้าง รวยรับล้านทันใจนึก จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมถุน ดวงการงานจะเริ่มดีขึ้น หลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงคึกคักเป็นพิเศษ คุณจะมีพลังทำให้มีแรงสู้ในการทำงาน อุปสรรคปัญหาที่เคยมีจะหมดสิ้น เป็นราศีที่มีความมั่นคงที่สุดในเรื่องของการทำงาน หรือใครที่กำลังรอลุ้นในเรื่องของการโปรโมท การปรับเปลี่ยนตำแหน่ง จะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โชคลาภลอยก็โดดเด่นไม่แพ้ใคร การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครั้งนี้มีลุ้นรางวัลใหญ่ อาจจะถูกรางวัลที่1ก็เป็นได้ หรือถูกหวย3ตัวตรงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญเก่าที่คุณได้สะสมเอามาด้วย ช่วงนี้ขอแนะนำให้ทำบุญเสริมดวง เพื่อทำให้ชีวิตการงาน การเงิน มีความมั่งคั่งร่ำรวย อันดับ2 ชาวราศีกรกฎ จังหวะดวงในเรื่องของการงาน เริ่มมีพลังและเริ่มคลี่คลาย แม้ว่าก่อนหน้านี้ปัญหาต่างๆจะมีมาถาโถม แต่หลังจากนี้ปัญหาต่างๆจะหมดสิ้นไป ดวงชะตาจะพ้นทุกข์ การงานจะเกิดความราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น คุณจะสามารถบริหารจัดการได้ดีมากยิ่งขึ้น เงินไหลนองทองไหลมา คุณจะประสบพบเจอกับความร่ำรวย ถือได้ว่าเป็นดวงราชาโชค คุณจะรวยยกระดับสุดๆ ช่วงนี้ชี้แนะ ขอให้ทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ สั่งสมบารมีเอาไว้ ดวงชะตาจะได้มีความมั่งคั่งร่ำรวย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะได้มีแววลุ้นรางวัลใหญ่ 3. ชาวราศีพิจิก จะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามามากขึ้น หากใครที่คิดอยากวางแผนเริ่มต้นในการลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือหากใครยังไม่เคยลงทุน อาจจะเริ่มมองหาไอเดีย หรือช่องทางการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ก็จะมีความราบรื่น มองเห็นหนทาง เห็นแสงสว่าง หรือเห็นความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น หากใครตั้งใจวางแผนในเรื่องการลงทุนเอาไว้ ก็จะส่งผลดี มีโอกาสเกิดความสำเร็จ หรือมีความก้าวหน้า คนที่ทำงานประจำจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีบริวารลูกน้องที่ดี แถมสามารถปรับเปลี่ยนไปในตำแหน่ง และในทิศทางที่ดีขึ้น คนทำมาค้าขาย หยิบจับอะไรก็รวยแน่ เป็นเงินเป็นทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อาจจะมีโชคลาภมากกว่าใครเขา อาจจะถูกสามตัวตรงๆ หรือถูกบนล่างเน้นๆ หมั่นทำบุญเสริมดวงเอาไว้ โชคลาภวาสนาจะได้มีเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็ม ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ